สวัสดีค่ะ จะมาทำการบันทึกรายการค้าวันที่ สิบสี่ มกรานะคะ ส่งสินค้าให้บริษัทซังอินจำกัด ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sale Order ส่งสินค้าครบตามกับครบตามจำนวน ออกใบสั่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม นะคะ ที่เมนูหลักนะคะ คลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิก Workflow ค่ะ คลิกที่ Invoice สินค้านะคะ ในที่นี้เราจะเลือก หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อค่ะ ระบบจะ running เล่มเอกสารมาให้นะคะ คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้า คลิกโอเคค่ะ ในที่นี้เราจะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราไม่ต้องใส่นะคะ ระบบจะ running ให้อัตโนมัติ เรามาเปลี่ยนในช่องวันที่เอกสารค่ะ สิบสี่ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ พิมพ์จุดแล้ว Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกรหัส ซี ศูนย์สาม บริษัทซังอินจำกัดค่ะ แล้วก็มาที่ช่องค้นหาค้นเอกสาร เอส โอ นะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ แล้วก็เลือกค้นระบุเป็นใบนะคะ ประเภทเอกสาร เอส โอ ใบสั่งขาย Sale Order นะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขาย แล้วก็มาที่เลขที่ภายในค่ะ พิมพ์จุดแล้ว Enter ค่ะ ในที่นี้ก็จะมีขึ้นรายการเดียวนะคะ คือเลขที่อ้างอิง เจ็ดสองสอง วันที่ เจ็ด มกราคม ห้าสิบแปด นะคะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ รายการสินค้าจะขึ้นมาดังนี้นะคะที่เห็น ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็มาดูที่มูลค่ารวมนะคะ คือมูลค่าก่อน แวต สามหมื่นเจ็ดพัน บาท มูลค่า แวต สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยอดสุทธินะคะ คือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบต่างๆนะคะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้คือมายังบัญชีแยกประเภทค่ะ โดย โดยลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ เอส ดี ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง รายละเอียดที่หัวข้อ Voucher นะคะ คือ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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  สาม ตั้งลูกหนี้ซังอิน ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม เดบิตจำนวน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ชื่อบัญชีขายเชื่อ รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เครดิตจำนวน สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพัน บาท และบัญชีภาษีขาย รหัสบัญชี สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ เครดิตจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ยอดเงินเดบิตเครดิตจะเท่ากันนะคะ คือ สามหมื่นเก้าพันเก้า สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ในที่นี้ถ้าเกิดเราทำงานจริงนะคะ เราจะต้องกดพิมพ์แต่ว่า นี่เราไม่ต้องพิมพ์ค่ะ กด no ค่ะ เราจะไม่ทำการบันทึกเพิ่มอีกนะคะ ให้กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ รายการที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาค่ะ และให้กด Escape เพื่อออกค่ะ Cancel ค่ะ